จิ๋วทำการบ้าน ครั้งแรกของอสอง
การบ้านวันนี้มีการบ้านอะไรบ้างเอ่ย
วันแรกๆอ่ะครูไม่ให้การบ้านอ่ะหนูว่าตายใจใช่ไหมฮะ
วันแรกไม่มีวันนี้
เปล่าครูครูเขาบอกว่า ไอ้พวกการบ้านอ่ะ มันยังไม่มาเขาบอกว่ายังไม่มา
นี่มาแล้ว
ยังไม่มาคืออะไร
หนึ่งสองสาม
<laughs> ครบ เย
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ครบไหม
้
โอเค ครบอยู่ค่ะ อ่า
ยังลบ
หืม
ยังลบ
ครบค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เขาจะแจ้งการบ้านมาทางไลน์ใช่ไหมคะ
ตัวอย่าง เนี่ยเขาก็จะแจ้งครูก็จะแจ้งมาแบบนี้ อ๋อ นี่ไง ครูให้ทำสามสิบห้ากับหนึ่งสองเจ็ดสอนวิธีตีตารางให้ได้ร้อยช่องอ่ะ
ทำไมฮะ
ตอนแรกเขาใช้มือวาดไง แม่ก็เลยต้องสอนใช้ไม้บรรทัด คือให้ตีไปสิบบรรทัด แล้วตีลงมาสิบบรรทัด ก็จะได้สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อย
อืมไอ้แบบนี้สื่อโรงเรียนไทยไม่ได้สอนใช่ไหมครับคุณ
สอนไหม
แยกหน่วยแบบเนี้ย
น่าจะสอนนะ
เหรอตอนเด็กเราไม่มีหรอก
สอนสิก็ต้องหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยอย่างเงี้ยเก้าสิบเอาถูกต้อง ทีนี้ก็ตีลงมาแบบเนี้ยที่แม่สอนแบบเนี้ย ให้ชิด
ตีช่องสิบช่องเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กอะครับคุณ
นั่นน่ะสิเขาไม่เคยทำ นี่คือหนึ่งแล้วนะ หนูต้องทำอย่างเงี้ยให้ได้สิบแถว อันนี้หนึ่งแถวละ อันนี้คือสองแถวอ่า
เขาเรียกว่าคอลัมน์
อ่า ก็คือแถวนั่นแหละค่ะ คอลัมน์เขาเรียกว่าอะไรดีอะอ๋อ แถวมันแนวนอนโร คอลัมน์ภาษาอังกฤษว่า อ๋อ สดม
เฮ้ย
ยิ่งงงเข้าไปใหญ่
จะดมอะไร
อ่ะ คอลัมน์ไง
เขาไม่ใช้กันรู้แล้วเขาไม่ใช้กันหรอกจะดมเนี่ยนะ
ภาษาไทย
วิชาภาษาไทยหน้าสิบสองกับสิบสามค่ะ
ใช่หรอ ไหนแม่ดูสิ
ใช่ค่ะสิบสองกับสิบสาม
ปีนี้แม่ยังต้องเซ็นชื่ออยู่ป่ะ อ๋อต้องนี่ไง
ต้องค่ะ
Parent Signature แม่ยังต้องเซ็นอยู่ไทยหน้าสิบสองสิบสาม
ต้องสิค่ะ เขียนเลขไทยเท่านั้น
เลขไทยนี่ไง ให้นักเรียนนับจำนวนเงินและเขียนเป็นตัวเลขไทย
เท่านั้น
อ่า เลขไทยเท่านั้น
นี่วิชาภาษาไทยเหรอฮะ
ใช่ค่ะวิชาภาษาไทย
ใช่ค่ะ ครูโกสอนได้เล่นเกมหลายรอบ ให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของคำต่อไปนี้ แยกส่วนประกอบอ๋อ
อืม
เขาแยกอะไรพยัญชนะต้นสระ
ตัวสะกด
ตัวสะกด
แล้วก็วรรณยุกต์
วรรณยุกต์อ๋อผมหมดไหมครับแคมุน
โอเคค่ะ ถูกต้องนะคะ อ่า ต่อไปวิชา วิชาแมท
แมทค่ะ
แมทหน้าอะไรจำได้ไหมลูก อุ้ย
มาจำไม่ได้ค่ะเพจวันถึงเพจสองพูดผิดค่ะ
อ่ะ แล้ว พี เก้า เอส นี่คืออะไร
เป็นทุกครั้งเวลาเรียนวิชาแมทเวลาจดการบ้านเขาต้องเขียน พี เก้า เอส แล้วค่อยเขียนหน้า
อ๋อ
ทำไมฮะ S คืออะไรฮะ
ครูเขาเขียนย่อ พี จี เอส pages อย่างนี้ป่ะ ครูเขาเขียนย่อๆ แล้วเด็กเขาไม่บอกเด็กเด็กก็ไม่เข้าใจหรอกว่า พี จี เอส คืออะไร
ต้อง
แล้วเขาจดมาเป็นนะฮะ พี เก้าเลยฮะ
พี เก้า เอส หนึ่งขีดสอง
โอ้ไม่ใช่ พีเก้าลูกพีจี
อืมไม่ใช่พี เก้า ลูกพี จี เอส คือคำว่า page หน้า P A G E page แปลว่าหน้า แล้วหลายหน้าก็ใส่
อ๋อ
S เป็น pages แล้วเวลาครูเขาย่อเขาก็
Pages
พี จี เอส อย่างเงี้ยเขาไม่ใส่ตัว A โอเคไหม
จริงๆถ้าหนูจดหนูจด P เฉยได้ลูก
หนูจด P ก็ได้ P หนึ่งถึงสองอย่างเงี้ย
P
อันนี้คือหน้าหนึ่งกับหน้าสอง
อืมแต่
เขาให้เขาอะ
Count and
count and what
write
write อันนี้ write
ให้เขาก็คือนับ and write ก็คือเขียน
write the number in the box
แปลว่าอะไรคะ
ก็คือให้นับว่ามีเท่าไหร่ แล้วก็มาเขียนในนี้
อืม แต่แล้วตอนนี้หนูนับยังไงลูกหนูเขาจะไม่สอนครูนี่ใช่ไหมคะมุนแล้วเด็กเขานับไงฮะ
หนูนับยังไงหนูนับไง นับไปเรื่อยเหรอคะ
ครูให้นับทีละสิบไหมลูก
ครูให้นับยังไงลูก
ครูไม่ได้บอก อันนี้การบ้านครูเขาจะส่วนใหญ่วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะไม่ค่อยบอกเลยว่าให้ทำอะไร
จริงๆแล้วบอกแต่ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่เขาไม่บอก ถ้าบอกเขาต้องชูหนัง
อ่านี่นี่นี่เนี่ยเดี๋ยวให้แคมูลสอนเคล็ดลับวิธีนับแบบนี้นะคะนับทีละสิบค่ะ
คือนับทีละสิบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แถมหนึ่งมีกี่ก้อนสิบก้อนใช่ไหมคะ
สิบโอเค
หนูก็นับทีแถวละสิบ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสอง
เออ
two one อ่า
hundred อ๋ออ้อยของวัน
โอ้
สองวัน
อ๋อ
เข้าใจไหม
เดี๋ยวจะอ่านโจทย์หน้าสองนี้ป้าอยากรู้ว่าหนูอ่านออกไหมอ่ะ
หน้าสอง
อ่านเองเลยนะอ่ะ
คอป
หัวอะไร
ไม่ใช่เซอร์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 อะไรคะเซอร์เซอร์
select
ไม่ใช่
circle
แย่
four hundred
เออ
eight ten and five one
อ่า
เย
โอเคอ่ะ circle
่เฮ้ยโอเคนะเริ่มอ่านภาษาอังกฤษออกแล้วค่ะมุน
อ่าอ่าพอได้ละ พอได้ละ
อ่าอ่าอ่าอันนี้นี่นี่เหมือนกันอ่านนี่อ่านเนี่ยเนี่ยไปจะทดสอบหนูจะอ่านออกแค่ไหนอ่ะ
อ่ะ
เอ่อเว้น
ไม่ใช่
Right.
write the complete
Correct.
<laughs>
correct number in the box.
อืม
เขาให้ทำง่ายๆ
เราเขาใช้วิธีเดาๆเอาใช่ไหม
อืม อ่าอ่าทำต่อก่อนค่ะ ทำต่อเรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะเคมู
อืม โอเค ถูกต้องค่ะ อ่ะ ครบละ ภาษาไทยสอง ภาษาไทยเลข
การบ้านน้อยจังเลยเด็กจิ๋ว
อ่ะ เซ็นชื่อค่ะ เอาดินสอมาค่ะ นี่นะคะ อ่ะ ทำเสร็จเรียบร้อย เซ็นชื่อค่ะ เซ็นชื่อคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
P P เก้า S